การบันทึกข้อมูลและค่าพิกัดสระเก็บกักน้ำและบ่อน้ำบาดาลผ่านมือถือระบบ iOS นะคะของโครงการสนับสนุนเงินทุนเพื่อสร้างระบบน้ำในไร่นาของสมาชิกสถาบันเกษตรกรระยะที่ 2 นะคะมีขั้นตอนดังนี้ค่ะขั้นตอนแรกคือการเปิด GPS ของเครื่องนะคะไปที่การตั้งค่าค่ะ และไปที่เมนูความเป็นส่วนตัวค่ะ ไปที่เมนูบริการหาตำแหน่งที่ตั้งกดเปิดค่ะจะเป็นไฟสีเขียวแบบนี้นะคะแล้วหลังจากนั้นก็ย้อนกลับไปสู่หน้าจอหลักค่ะ แล้วก็เข้าสู่โปรแกรม Safari ค่ะเพื่อเปิด URL ของโปรแกรมนะคะ ตรงช่อง URL นะคะให้ใส่ https://links.cpd.go.th/water500/login.php ค่ะแล้วก็กด go ค่ะ จะเข้าสู่หน้าจอหลักนะคะ ให้ใส่ username และ password นะคะซึ่งเป็นตัวเดียวกันกับระบบบูรณาการข้อมูลภาคการเกษตรนะคะ แล้วกด login ค่ะ จะเข้าสู่โปรแกรมนะคะซึ่งจะมีการบันทึกข้อมูลทั้งหมด3ส่วนนะคะส่วนแรกคือการบันทึกข้อมูลสมาชิกค่ะให้ใส่เลขที่บัตรประชาชนของสมาชิกนะคะ เมื่อใส่ข้อมูลเสร็จแล้วนะคะข้อมูลจะดึงเอาข้อมูลจากระบบบูรณาการภาคการเกษตรขึ้นมานะคะว่าเป็นสมาชิกชื่ออะไรที่อยู่ไหนขึ้นอยู่กับสหกรณ์ใดนะคะส่วนที่เราต้องบันทึกต่อมาคือเบอร์โทรศัพท์ของสมาชิกค่ะเพื่อความสะดวกในการติดต่อนะคะ ต่อมาเราจะบันทึกข้อมูลของสระเก็บกักน้ำและบ่อน้ำบาดาลนะคะจะแยกออกเป็น2ส่วนค่ะถ้าเป็นขุดสระนะคะต้องระบุกว้างคูณยาวคูณลึกนะคะหน่วยเป็นเมตรค่ะยกตัวอย่างเช่นกว้าง2เมตรยาว2เมตรลึก2เมตรแบบนี้ค่ะแต่ถ้าเป็นบ่อน้ำบาดาลนะคะก็ติ๊กตรงบ่อน้ำบาดาล แล้วระบุแค่ความลึกของบ่อค่ะ ลึกยกตัวอย่างเช่น12เมตรแบบนี้นะคะ แล้วใส่จังหวัด เลือกจังหวัดที่เป็นที่ตั้งของแหล่งน้ำนะคะ ปทุมธานีแบบนี้นะคะ อำเภอค่ะ ตำบลค่ะ แล้วก็ตรงพิกัดที่ตั้งนะคะให้คลิกที่อ่านข้อมูลพิกัดค่ะ โปรแกรมจะดึงเอาละติจูดลองติจูดของ GPS ที่เราเปิดอยู่นะคะ แล้วก็กดบันทึกข้อมูลค่ะ